เรือใบร่วมแจมจับตาโทนี่ โครส เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กูดิโอลา กำลังจับตาดูสถานการณ์เรื่องสัญญาของแข้งวัยเก๋าชาวเยอรมันวัย สามสิบสอง ปีอย่างโทนี่ โครสของเรอัลมาดริดหลังเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นเบอร์นาบิวฉบับปัจจุบันอีกเพียงหนึ่งปี ซึ่งเจ้าตัวมีท่าทีที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ เพราะเจ้าตัวกำลังคาดการณ์อนาคตของตัวเอง หลังจากราชันชุดขาวได้ดึงตัวสองนักเตะอย่างคามาเวงกาและซูอาเมนนี่เข้ามาภายในทีมก่อนหน้านี้ ซึ่งราชันชุดขาวพร้อมปล่อยโทนี่ โครสออกจากถิ่นเบอร์นาบิวด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น โดยเป๊ปเคยร่วมงานกับโทนี่ โครสสมัยคุมบาเยิร์นมิวนิกโดยพากันเถลิงแชมป์ภายในประเทศร่วมกันสองรายการในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ โทนี่ โครสรับใช้ราชันชุดขาวทั้งหมด สามร้อยหกสิบสี่ นัด และคว้าแชมป์กับราชันชุดขาวไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด ถ้วย และเจ้าตัวยังเป็นที่สนใจของทีมปีศาจแดงอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย